เอาเลยครับสวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมกับ Zeezakub TV Channel นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีว่า 1 อาทิตย์เนี่ยเพิ่มพลังยังไงให้ถึง 100,000 นะครับ ก่อนจะไปติดตามคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe จะเป็นกำลังใจทำคลิปมากเลยนะครับผม ก็ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยก็ฝาก fan page เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากถามอะไรหรือว่าอยากแชทถามอะไรก็แชทมาได้เลยที่ fan page นะเดี๋ยว link อยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็สำหรับวิธีการเพิ่มพลังให้ถึง 100,000 ใน1อาทิตย์เนี่ยขั้นแรกสิ่งที่คุณควรทำแต่ละวันอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือภารกิจ อันนี้คุณต้องไล่เคลียร์ให้หมดเลยนะ ซึ่งผมก็ยังเคลียร์ไม่หมดนะ แนะนำเลยอย่างแรกควรจะเคลียร์นี้ให้หมดเลย อย่างที่สองครับ พลังงานนะครับ พลังงานเนี่ยเอาไปลง quest หลักทั้งหมดก่อนเนี่ยกดด้วยที่สำรวจถูกไหมแล้วเสร็จแล้วก็มาดันพวก quest หลักอะไรพวกเนี้ยนะครับ ดันให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ แล้วมันจะ ทุก5เลเวลเนี่ยจะปลดล็อกหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะดันไปเรื่อยๆ มันก็จะไปได้ไกลเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวันแรกถึงวันที่3เนี่ยยังไม่ค่อยเพิ่มพลังได้เท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ปลดในส่วนของการ์ดนะครับ ถ้าคุณปลดล็อกการ์ดเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะดันได้เร็วและไปไกลมากนะครับ อย่างต่อไปนะครับ สิ่งที่คุณควรทำรายวันหรือว่าทุกวันเลยนะครับ ก็คือการทำ quest ประจำวันครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ Dungeon XP Dungeon Gold แล้วก็ dungeon ฝึกฝนลงไปนะครับ คุณจะได้ของที่ค่อนข้างดีเนี่ยเดี๋ยวผมกดหมัดผ่านทั้งหมดก่อนเลยนะครับ คือมันได้ของค่อนข้างคุ้มค่านะสำหรับผมนะผมมองว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าได้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมกดท้าสู้ก่อนนะครับ กดหมัดผ่านได้รัวๆเลยนะครับ กด ก็ประมาณนี้ ต่อไปอีกหนึ่งอย่างระบบประลองนะครับ หรือว่า arena นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าทำให้คุณได้เพชรเยอะ แล้วเอาเพชรเนี่ยไปทุ่มกับ Energy ได้เยอะมากๆสำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้เอาเพชรเนี่ย อย่าเพิ่งเอาเพชรไปถลุงกับในส่วนของตัวนี้นะครับ อัญเชิญเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปถลุง คือคุณสุ่ม 10 ครั้งไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้ SSR 1 ตัว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณเอาเพชรไปซื้อ Energy ทั้งหมดจะดีที่สุดนะครับ ซื้อจนกว่ามันจะเด้งเป็น 250 นะครับ อย่างตอนนี้วันนี้ผม 250 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าไปซื้อแล้วมันค่อนข้างไม่คุ้มแล้วนะฮะ แล้วก็กำลังรายวันสามารถซื้อได้เช่นกันนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคทั่วไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมาแนะนำคือสำหรับคนที่อยากดัน ID ไปไวนะครับ คุณต้องรีบเข้ากิลให้เร็วที่สุดนะครับ กิลเนี่ยเพิ่มได้จะได้หลายอย่างมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจกิลที่ได้ในส่วนของตำรา skill พื้นฐานนะครับ กดช่วยเหลือนะที่เราสามารถมอบหรือว่าขอเศษอะไรก็ได้ อย่างเช่นเนี่ย ไอเนี้ยจะเป็นของไซตามะใช่ไหมที่เป็น story เนี่ยคุณก็สามารถขอได้ แล้วก็ขอชิ้นส่วนฮีโร่ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเวลาเข้ามากิลเนี่ยให้กดข้อมูลแล้วกดเช็คชื่อเนี่ยคุณก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ ให้กดดูประกาศกิลด้วยนะครับ แล้วก็กิลเนี่ยยังมีหนึ่งระบบก็คือระบบท้าสู้กิลนะครับ ที่ทำให้คุณได้อุปกรณ์เยอะเช่นกันนะครับ นั่นก็คือการตีบอสกิลครับ มันจะได้ของค่อนข้างเยอะนะเนี่ยผมก็ได้เซตป่าเถื่อนมาที่พลังป้องกันนะครับ ซึ่งผมมองว่าดีนะ ต่อไปนะครับมีอะไรอีกที่ทำให้คุณไปไวคู่มือมือใหม่ครับสังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับคือพอคุณทำเสร็จเนี่ยคุณจะได้ของที่เยอะซึ่งผมมาคำนวณแล้วได้เพชรกับอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ไล่เก็บเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คืออย่าลืม add เพื่อนไปด้วยนะครับเพื่อเอาพลังงานนะครับและส่งพลังงานนะ เนี่ยผมก็รับเพื่อนทุกคนเลยนะใครขอมาเดี๋ยวผมรับนะ เนี่ยผมก็กดส่งไปส่งทั้งหมดแล้วก็พอเพื่อนเราส่งกลับเราก็จะได้รับทั้งหมดนะครับประมาณนี้ อีกหนึ่งอย่างครับ quest นะครับพวกฝึกฝนพิเศษอะไรพวกนี้เนี่ย quest ด้านบนนะครับไล่ดูให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นคู่มือกิจกรรมหรือโบนัสเนี่ย ให้ทำให้หมดเลยนะครับเนี่ยดูปลดขีดจำกัดอะไรพวกนี้ลองทำดูครับมันจะได้ของที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วถามว่าไทม์ไลน์ในการเพิ่มพลังเนี่ยทำยังไงมั่งก็ไทม์ไลน์การเพิ่มพลังคือหลักๆเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวละครครับตัวละครเนี่ยพัฒนาแนะนำเลยนะครับสำหรับวันแรกๆเนี่ยให้ evo ตัวละครให้เป็นสีเขียวเร็วๆให้เร็วที่สุดนะครับ6ตัวทีมหลักของเราแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราจะจัดได้แค่ 4-5 ตัวถูกไหมแล้วก็ใส่ 4-5 ตัวหลักซึ่งตอนนี้ผมแนะนำเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำ 4-5 ตัว3แรก ก็จะมี มูเมงไรเดอร์เจนอสแล้วก็เอไออ่างครับมันแจก3ตัวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ SSR 1ตัวที่คุณได้มานะครับส่วนอีก2ตัวก็แล้วแต่ว่าคุณจะสุ่มได้ SR ตัวอะไรนะครับ แล้วก็ระบบการ์ดเนี่ยจะปลดล็อกวันที่31ถูกไหมเอ้ยไม่ใช่วันที่31สิเลเวล31นะครับพอคุณปลดล็อกมาเนี่ยให้หาของขาวกับเขียวก่อนเพราะของฟ้าจะหายากหรือถ้าคุณจะหาของฟ้าแบบรวดเร็วกดตามผมได้เลยนะครับ กดมาที่ในส่วนของ เนี่ยกดไปซื้อ market นะครับ ไปที่ในส่วนของโซนรางวัลนะครับแล้วก็กดซื้อตัวนี้นะครับ อยู่ไหนวะสักครู่นะครับ ผมน่าจะซื้อไปหมดแล้วนะครับมันจะเป็นแพ็คที่ทำให้เราได้อุปกรณ์สีฟ้านะครับซึ่งผมน่าจะซื้อไปหมดแล้ว3ชิ้นนะซึ่งมันได้ของดีมากๆหรือว่าไปซื้อแพ็คพวกการ์ดอัพดาวหรืออะไรพวกนี้มันก็คุ้มเช่นกันนะครับซึ่งผมซื้อค่อนข้างบ่อยนะ จะมีพวกแพ็คเสริมอะไรต่างๆเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมแนะนำเก็บเพชรไว้ซื้อ stamina ดีกว่านะครับ แล้วก็อย่าลืมทำทุกอย่างให้ครบนะไม่ว่าจะเป็นแลบวิจัยยีนหรืออะไรพวกนี้ทุกผมแนะนำเลยนะมันดูเหมือนได้ของน้อยไล่เวลน้อยแต่ว่าถ้าคุณทำครบเนี่ยคุณจะได้พลังที่เยอะมากๆอย่างไอ้แลบวิจัยเมื่อกี้ทำให้เราสามารถพัฒนาในส่วนของกดไปที่การ์ดและ การ์ดพิเศษเนี่ยทำให้คุณตีบวกเพิ่มดาวได้นะครับอัพดาวเงี้ยทำให้คุณอัพดาวได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเพิ่มพลัง100,000ใน1อาทิตย์เนาะสำหรับคนที่อยากถามอะไรนะครับถามมาได้คอมเมนต์ที่ YouTube หรือว่าไปถามที่ fan page ก็ได้นะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ